อันนี้ลายอาหารเช้า orange smoothie แล้วก็มีเครื่องดื่มครับ ข้าวพริกน้ำปลาใช้ได้เลยพริกเยอะ ข้าวผัดไส้กรอก ปลากระพง น่าจะผัดฉ่ามั้งผัดผัก นี่อะไรอ่ะ พุดดิ้ง ถั่วตดเหม็น เพราะเวลาทานแล้วจะตดเหม็นนะครับ ไส้กรอก hash brown เบคอน ข้าวต้ม ข้าวต้มหมูสับแล้วนี่อะไรอ่ะ ซุป น้ำแกงแกงแกงจืดไก่ มิโซะซุป คัสตาร์ดกับมีสังขยาด้วยน่าทานอ่ะขนมปังสังขยา น้ำพริกนะฮะ นี่อย่าบอกนะมีข้าวเหนียว โอ้โห มีข้าวเหนียวให้ด้วย ไม่ค่อยเห็นที่ไหนทำนะฮะ แล้วมีพวกสมูทตี้ แล้วก็มีทำสลัดให้ด้วย มีกิมจินะฮะ ขนมปังหน่อย จริงๆแล้วร้านอาหารอาหารเช้าเขาจะอยู่ด้านบนนะครับ แต่ช่วงนี้เขาปิดปรับปรุงเลยลายมาข้างล่างนี่ ผมบอกแล้วผมไปทุกที่นะฮะก๋วยเตี๋ยวไม่มีที่ไหนอะไรที่ไหนอร่อยเลยนะทุกโรงแรมเดี๋ยวผมจะลองชิมก๋วยเตี๋ยวที่นี่ดู เริ่มจากเส้นหมี่ก่อน ก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ เส้นหมี่เดี๋ยวดูว่าอร่อยไหม ระหว่างรอเขาทำถัดมาจะเป็น Station Egg นะครับ ไปยุโรปไม่มีหรอกอย่างเงี้ยโห หมายถึงโรงแรมในเกรดเดียวกันที่ยุโรปไม่มีนะฮะ ถ้าแพงมากๆผมไม่ทราบ อือหือรอก๋วยเตี๋ยวไก่ นี่ดูควันร้อนๆนะ ตอนนี้เราอยู่ในห้องประชุมเขานะ เพราะว่าโซนอาหารเช้าก็ปิดปรับปรุงนะ นี่ลงมายังไม่ได้แปรงฟันเลยนะฮะ ดูสิ ความจริงทุกคนรู้หมดละ ลองมาชิมกัน น้ำยังไม่อาบเลย เดี๋ยวขึ้นไปค่อยสระผม ตอนนี้เราอยู่พัทยานะครับ ดูแล้วหน้าตาน่าทานมากนะฮะเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดู คือเขาให้น้ำซุปในอัตราส่วนที่ผมชอบนะครับ เพราะผมชอบกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ซดน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำใสนะฮะที่นี่ ไม่อร่อย ไม่อร่อย ไม่อร่อยครับ ไม่อร่อย เดี๋ยวรออีกคำหนึ่งรออีกคำหนึ่งจืด มันจืดไปครับ มันจืดไป ยังไม่ยังไม่เจอที่ใช่ โรงแรมไหนก็ไม่มีใครทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวโรงแรมโรงแรมหนึ่งนะครับ ชื่อโรงแรม One Patio นะฮะ ซึ่งอยู่ข้างๆทิฟฟานี่เองนะฮะ เดินไปฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ย่านเนี้ยเป็นย่านที่แบบว่า มีร้านอาหารเกาหลีเยอะมากนะครับ ในตัวโรงแรมเนี้ยคนเกาหลีพักเยอะมากนะครับมาดูกัน อันนี้เป็นอันนี้เป็นคีย์การ์ดเข้าห้องนะครับ ก็จะมีดิจิตอลแล้วก็กดคีย์การ์ดเข้ามา อันนี้ไม่ต้องถ่ายให้ดูเนาะรีวิวแบบบ้านๆใช้แอร์นะครับ เป็นระบบเหมือนแอร์บ้านนะฮะไม่ใช่แอร์แบบจาก Central Unit นะครับ ก็มีข้อดีตรงที่ว่าเสียก็เสียไปนอกห้องไป อันนี้ก็ปุ่มเรียก clean หรือว่าไม่ให้ do not disturb นะครับ เปิดไฟเข้ามาก็คือแต่งห้องเนี่ย คือผมนอนไปแล้วนะคืนหนึ่งตามสไตล์ผมจะรีวิวต้องนอนก่อน แต่งห้องเนี่ยสไตล์ colonial ฮะ modern colonial นะคิดว่าน่าจะใช่นะ ก็ไม่ใช่สถาปนิกเหมือนกัน interior เหมือนกันนะฮะเข้ามาก็จะเห็นโซฟากว้างอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เตียงนอนเตียงนอนอ่ะนุ่มมากนะฮะแล้วผ้าปูที่นอนดีมากนะครับเหลือเชื่อนะฮะนี่ว่าเป็นโรงแรมทั่วไปไม่ใช่ chain ใหญ่นะครับแต่ทำได้ดีกว่าโรงแรมที่ไม่มีแบรนด์ที่ผมเคยไปพักมานะผมว่าที่เนี่ยดีมากทำได้ดีมากนะฮะแล้วก็ก็เนี่ยฮะมีทีวีมีตู้ที่นี่มีเราเตอร์นะฮะหรือว่าเป็นตัวจ่าย Wi-Fi หรือว่าเป็นไม่ทราบนะฮะหรือว่าเป็นเราเตอร์ส่วนตัวของแต่ละห้องเลยแต่ผมไม่ได้ใช้นะฮะเพราะผมใช้อินเทอร์เน็ตโทรศัพท์ unlimit อยู่แล้วนะครับแต่เขามีให้นะฮะแล้วก็ password จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นวิวนะฮะเดี๋ยวมาดูวิวกัน ที่นี่นะครับมองไปเนี่ยคุณจะเห็นโรงแรมเนี่ยซึ่งมีอยู่แค่สี่ชั้นนะสูงสุดมีตึกฝั่งนี้คือตึกตึก B แล้วตึกฝั่งนั้นคือตึก A นะฮะถ้าเอ้ยตึกฝั่งผมเนี่ยคือตึก A นะครับฝั่งนั้นคือตึก B นะครับตรงนี้จะเป็นย่านด้านหน้าโรงแรมเนี่ยเป็นเวิร์กที่แบบว่าเป็นร้านอาหารเกาหลีเลยนะครับซะส่วนใหญ่มองไปคุณเห็นเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดนะฮะประมาณบ่ายสี่คุณจะเห็นฟองโฟมปิวว่อนเขาจะมีโฟมปาร์ตี้นะฮะเหมือนที่ใครเคยไปมาจะรู้ ตรงนั้นคุณจะเห็นโรงแรมสเปซนะครับดังนั้นถ้าคุณไม่ได้ต้องการวิวทะเลมากเนี่ยอย่างนี้ จากห้องนี้ก็เห็นนิดหน่อยนะฮะ แล้วคุณคิดว่า space มันเต็มเนี่ย คุณมาพักที่นี่ได้เลยนะ ผมให้โรงแรมเนี่ยเก้าเต็มสิบเลยนะฮะทำไมให้เก้าเต็มสิบ มาดูเหตุผลกันนะครับ เหตุผลที่ได้เก้าเต็มสิบนะครับ ห้องที่เราจองมาเนี่ย เราได้ห้อง ห้าสิบ ตารางเมตรนะฮะ แล้วเรามาคืนวันเสาร์นะ ไม่ใช่วันธรรมดา วันเสาร์ที่ห้านะฮะ วันที่เรามาเนี่ยมีการแข่งขันสปาร์ตันก็คือคนมาพัทยาเยอะมากนะครับ ราคาที่เราได้เนี่ยคือ ห้าพันแปดสิบ บาทกับห้อง ห้าสิบ ตารางเมตรนะฮะ ห้อง type เนี่ยเขาเรียกว่า honeymoon suite นะครับ ก็คือ honeymoon suite นะฮะ คือผมชอบโรงแรมที่มันแบบราคาไม่แพงแล้วมันมีพื้นที่ space กว้างๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเข้ามาแล้วแบบอึดอัดอะไรอย่างเงี้ย โซฟาก็ใหญ่ๆเลย จริงจริงๆ ตัวนี้ไม่ได้ทำเป็น sofa bed ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยห้อง type อื่นของเขาเนี่ยในคืนเดียวกันเนี่ยราคาก็จะถูกลงไปอีกนะฮะ แต่ในเรื่องความสะอาดของโรงแรมเนี่ยเขาใช้อาจจะใช้มั่นใจน่าจะเป็นประเภทประเภทพื้นวัสดุผสม เอส พี ซี หรือเปล่านะครับ แต่โรงแรมที่ปกติที่ผมไม่ใช่ chain โรงแรมใหญ่ๆเนี่ยอย่างพวกเขาใหญ่อะไรเนี่ยเรื่องความสะอาดเนี่ยทำได้ไม่ดีนะจะมีฝุ่นเยอะมากนะครับที่เนี่ยไม่มีฝุ่นทำได้ดีทั้งตัวระเบียงก็ไม่มีฝุ่นนะฮะทำได้ดีมากแล้วก็ที่เนี่ยนอกจากไม่มีฝุ่นแล้วนะฮะเรื่องการบริการเนี่ยผมว่าโอเคเลยนะเดี๋ยวจะจะไปถ่ายให้ดู ตอนที่เข้ามาเนี่ยที่เช็คอินนะฮะพนักงานเช็คอินเนี่ยก็อยู่เต็มนะครับ bellboy พนักงานยกกระเป๋าก็ มีเยอะเรียกว่ามี สองสาม คนเลยดีกว่าแต่ห้องของโรงแรมเนี้ยที่มี สี่ ชั้นเนี่ยผมว่าห้องมีไม่กี่ห้องนะฮะไม่เหมือนเวลาคุณไปพวกสเปซหรือว่าไปพัทยาไอ้ไม่อะไรนะเซ็นทราหรือว่าอะไรก็ตามที่เป็นโรงแรมใหญ่อย่างหรือโรงโรงแรมข้างๆเนี่ยคือ Holiday Inn เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องคนพนักงานยกกระเป๋านะครับหรือว่าไปวานา นาวาหัวหินเนี่ยกว่าคุณจะได้กระเป๋าก็นานนะฮะแล้วก็การเช็คอินก็จะช้าแต่ที่เนี่ยพอห้องเขาน้อยเนี่ยแล้วคนเขาเยอะทำให้การบริการข้างล่างเขาอะดีมากนะครับใช่ที่นี่อะถ้าคุณดูจริงๆแล้วอะมันที่พักมันไม่ได้อยู่ห่างจาก Holiday Inn เลยนะเรียกได้ว่า Holiday Inn น่าจะอยู่ตรงเนี้ยตรงทิศทิศประมาณเนี้ยนึกออกไหมฮะเดี๋ยวผมพาไปดูทางแถวแถวนู้นนะฮะตรงนั้นผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นอมรีมั้งแต่ก็อยู่แถวแถวเนี้ยเวิร์งเวิร์งเนี่ยธรรมดาของเขาเนี่ยเล็กกว่านี้คุณจองมาเนี่ยคุณจะได้ราคาที่แรงกว่านี้นะฮะก็ดังนั้นถ้าคุณไม่ได้แบบสนใจว่าคุณจะต้องได้วิวทะเลมาพัทยาบ่อยอยู่แล้วอยากนอนห้องพักที่มันมี space กว้างๆทำเลดีๆก็คือใกล้ลงวงเวียนปาโลมาเลยเนี่ยตรงข้ามเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดเดินไปช้อปปิ้งได้เนี่ยแนะนำที่นี่เลยนะฮะเป็นโรงแรมที่เขาบอกว่าเพิ่งเปิดมาสามปีนะผมก็บังบังเอิญมาเจอผมว่าดีมากนะฮะอยู่ข้างๆทิฟฟานี่นี่เดี๋ยวไปดูล็อบบี้เขาดีกว่าต่อมาเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำถูกปิดไว้ด้วยประตูบานใหญ่นะฮะเป็นประตูบานเลื่อนนะครับไม่มีล็อกนะฮะก็ห้องก็ชื่อละฮันนีมูนวันที่เรามาเนี่ยโตกับตุนไม่ได้มาด้วยนะครับเพราะว่าเรามาดูพัทยาจริงๆเรามาพัทยากันเฉลี่ยเดือนละครั้งอยู่แล้วนะครับแต่คราวนี้เราจะมาเปิดสาขาทำธุรกิจที่พัทยานะครับอันนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นโถฉี่นะฮะไม่ใช่อันนี้ชักโครกอยู่แล้วนะฮะไม่รู้จะบรรยายไงบางทีผมเห็นเขารีวิวโรงแรมกันเนี่ยผมก็ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะคุณก็เห็นอยู่แล้วมันเป็นฝักบัวเนาะ มีกระบงกระเบื้องมีพัดลมดูดอากาศที่นี่ใช้แอร์ไม่ใช่เป็นแอร์ฝังฝ้านะครับที่หนึ่งทิศทางนะฮะไม่ใช่แอร์จากส่วนกลางแล้วก็ห้องน้ำเนี่ย space มันใหญ่มากนะครับสามารถเป็นห้องนอนสำหรับโรงแรมที่เล็กๆได้เลยนะเนี่ยคือถ้าเกิดคุณทะเลาะกับภรรยาคุณก็มานอนตรงนี้ได้เลยนะฮะอ่างอาบน้ำทุกอย่างดีหมดนะครับมีเซฟมีจุดวางมีคือผมชอบมากอ่ะผมชอบในความที่เขาไม่อึดอัดมีอ่างอาบน้ำนะสไตล์เรโทรนะถ้าอยากจะโชว์ก็เปิดเปิดมูลี่ไปอาบน้ำไปได้นะฮะเนี่ยที่นี่จริงๆนะฮะยังไม่เจอคนไทยพักเท่าไหร่นะเป็นคนเกาหลีนะฮะเมื่อเช้าลงไปทานข้าวเช้ามาเนี่ยเดี๋ยวถ่ายมุมนี้ให้ดูนะฮะ ดังนั้นโดยรวมที่ให้เก้าเต็มสิบเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับมันขึ้นอยู่กับราคาถ้าราคาที่นี่ประมาณ สองพัน บาทในคืนวันเสาร์แล้วได้ห้องแบบนี้ผมก็คงให้สิบเต็มสิบอะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันขึ้นกับราคาถ้าราคาเขาคิดไปที่ สองหมื่น บาทผมก็คงให้แบบประมาณเจ็ดเต็มสิบอะไรอย่างเงี้ยครับมันขึ้นราคามันจะทำให้เราเกิดความคาดหวังนะครับนี่ราคามันไม่ได้แรงมากนะฮะแต่ที่ให้เก้าเต็มสิบก็ยังมีปัญหาเรื่องน้ำที่เราอาบน้ำเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นนะฮะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นก็ประมาณนี้นะครับรีวิวดูห้องฮะจริงๆแล้วเขาจะมีผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดหัววางนี่นะฮะแต่ผมใช้เรียบร้อยแล้วรีวิวที่ดีต้องมีราคาเนาะเหมือนคุณหนุ่ยพงศ์สุขก็คืออย่างที่บอกแหละครับก็ ห้าพัน บาทผมว่า คุ้มค่าจริงๆต้องมาลองแล้วก็สะอาดด้วยที่นี่นี่นะครับเป็นส่วนของล็อบบี้นะบี้เราคุณเดินเข้ามาเช็คอินตรงนี้นะครับพนักงานต้อนรับบริการดีและมีเยอะนะฮะแล้วก็มี welcome drink ตรงนู้นนะฮะสั่งเครื่องดื่มตรงนู้นได้ไปทางนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับซึ่งก็สวยเพราะโรงแรมนี้เป็นสไตล์อย่างนี้นะฮะโคโลเนียลซึ่ง ภรรยาผมชอบการแต่งตกแต่งสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับจากตรงล็อบบี้เช็คอินไปตรงนั้นจะเป็นเวิร์กนะครับที่จอดรถของโรงแรมไปทางนี้นะครับแต่ตรงนั้นก็จอดได้แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้งหน่อยๆนะครับเป็นซูเปอร์ของคนจีนตรงนั้นนะฮะคือทริปนี้เนี่ยปล่อยโตการ์ตูนไว้ที่บ้านนะครับเพราะว่าจะมาดูธุรกิจนะฮะจะมาเปิดสาขาที่พัทยานะครับเดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็ไปทานพาพนักงานทีมงานไปทานร้านปลาแอนซีฟู้ดนะครับอันนี้เป็นส่วนของพนักงานก็มีตั้งสามท่านเนี่ยผมชอบนะที่เนี่ยไม่ใช่เชนโรงแรมใหญ่แต่ มีมารยาทและถูกอบรมมาดีนะฮะ ผู้จัดการน่าจะเก่งมากครับฝ่ายบริหารเนี่ยเก้าเต็มสิบเลยนะฮะ ลองมาพักดูกันนะครับถ้าถ้าเชื่อผมก็ลองมาพักดูกันนะครับโอเคครับด้านหน้านี้นะฮะรู้แล้วเขาเรียกอะไรไปที่ถาม reception มาคือ Korea Town ของพัทยานะครับเป็นเมืองร้านอาหารเกาหลีเยอะมากเลยนะครับไม่น่า หน้าที่ผมมาพักนี่คนเกาหลีเยอะมากนะครับเดี๋ยวมาดูโรงแรมกันคือมันเป็น Korea Town จริงผมก็เรียก Asian Town ได้นะเพราะว่ามันก็มี Japan แล้วก็มีร้านอาหารจีนสไตล์แบบสไตล์ยูนะเออมันสไตล์แบบสไตล์จีนแท้ๆครับมันๆนะครับไม่ใช่ร้านอาหารจีนแบบที่คนไทยทานนะฮะก็มีพวกปิ้งย่างนะครับสไตล์เกาหลีนะครับอันนี้จะเป็นของโรงแรมชื่อครัวไทยนะฮะนี่คือตัวโรงแรมนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะฮะ Holiday Inn อยู่ด้านหลังเองคือถ้าไม่ได้ต้องการวิวสวยๆแล้วอยู่ตึกสูงๆนะฮะที่นี่คุ้มกว่านะครับถ้าเทียบกันด้วยค่าเงินแล้วอย่างอาหารเช้าเนี่ยของ Holiday Inn เนี่ยเมื่อก่อนผมมาพักบ่อยนะเดี๋ยวนี้ไม่รู้เปลี่ยนไปยัง จะเป็นสไตล์แขกซะส่วนใหญ่นะฮะก็คือของเหมือนของอินเดียนะฮะ ตอนนี้ผมกำลังเดินไปตรงนี้นะครับที่เป็นเอ่อซูเปอร์จีนนะฮะคือผมก็ไม่รู้ภาษามันเป็นเกาหลีหรือจีนนะแต่ก็จีนแหละ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าซูเปอร์นี้นะฮะ มีเครื่องปรุงแบบของ จีนเยอะมากเลยนะครับน่าจะมีของเกาหลีด้วยนะเราจะซื้อกลับไปทานไหมคือก็ทำอาหารไม่ค่อยเก่งนะฮะมาดูในซูเปอร์กันโอ้ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ของกินก็เยอะมากเลยดูสิ นี่มีทั้งของเกาหลีมีทั้งของจีนนะฮะเดี๋ยวขอช็อปก่อนเลยนะฮะเนี่ยนี่มันจะไปถ่ายติดเขาไม่ดีไม่ดีดูสิครับขนมเยอะอยู่นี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 ่มามาพักแถวนี้นะฮะมาพักโรงแรม One Patio ก็ซื้อขนมนี่ได้เลยนะฮะเนี่ยโหมีสไตล์แบบพวกย่างๆหม่าล่าปะเนี่ยแปดสิบบาทเอง เดี๋ยวต้องซื้อกลับซะหน่อยมองจากข้างนอกนี่นึกว่าเล็กๆนะเข้ามาก็ใหญ่อยู่นะเนี่ยนี่มาม่าเต็มเลยเนี่ยมีเครื่องปรุงโอ้โหมีวาซาบิอ๋อมีเครื่องเครื่องเทศแห้งด้วยนะฮะเครื่องปรุงเป็นขวดๆแต่เป็นของนำเข้าหมดเลยนะครับมีของดองโอ้อย่าลืมมาช็อปกันนะมีพวกแบบเต้าเจี้ยวพวกอะไรด้วยนะฮะก็ต้องขายให้ต้องขายให้ร้านอาหารแถวนี้เพราะว่าต้องใช้วัตถุดิบพวกนี้นะโอ้ดีจริงๆไปเดี๋ยวขอช็อปก่อนนะครับ มาดูอันนี้ดีกว่าให้ทายว่ามันคือผมนึกว่าหมึกนะทีแรกนึกว่าหมึกเอาพู่กันจิ้มเข้าไป มันคือน้ำผลไม้เหรอ น้ำเป็นน้ำมัลเบอร์รี่นะฮะ มันดื่มได้จริงไหมครับ แต่แต่ตายใช่ไหมฮะ ไม่ตายเนาะ ไม่ตายเอาไม่ตายแต่ซื้อไปฝากคนคนอื่นที่เราไม่รักดีกว่าเผื่อเขาจะตายไม่ใช่
When we finish the video, don't forget to click the like and subscribe buttons and hit the bell so you don't miss out on our new videos. Thank you.
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กับ subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากพวกเราขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ